ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดท นะครับให้กับสมาชิก ชุมชน Metfi นะครับ Metfi DAO ของเรานะครับเมื่อคลิปนี้ผมนะครับบรรยายวันที่ 15 นะครับสิงหาคม 2566 นะครับ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักน่าจะประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะครับราคาของ นะครับ Metfi โทเค็นนะครับก็มีการ ย่อตัวลงนะครับอาจจะมาบอกถึงสาเหตุนะครับที่เอ๊ะทำไมราคาถึงมีการย่อตัวลงนะเมื่อคืนย่อมาอยู่ประมาณสัก 1.89 นะครับผมก็เข้าไปช้อนซื้อได้ไว้หน่อยหนึ่งนะครับก็เลยจะบอกประมาณนี้ครับอันนี้ให้ดูนะครับผมเข้าไปดูที่นะครับ BSC Scan นะแล้วก็นะครับเห็นหน้านี้ครับมีการ transfer นะครับมีการ transfer ออกมาครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงครับ มีการ transfer นะครับมีการขายมีการ swap นะครับมีการ swap นะครับในกรอบสีชมพูเนี่ยออกไปทั้งหมด3กระเป๋า ที่เขาถือครองอยู่นะครับก็ถามว่าเป็นจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับนะครับ ก็ประมาณนะครับมี1กระเป๋า 8,148 แล้วก็มี 4,888 นะครับ แล้วก็มี 3,259 นะครับอันนี้เมื่อนะครับ14 ชั่วโมงย้อนไปนะครับของ เมื่อคืนนี้นะครับย้อนเข้าไปอันนี้คือนะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้ราคาย่อลงนะครับการย่อราคาลงนี้ก็ดีครับแต่ก็ยังมีอีก2กระเป๋านะครับที่ผมเข้าไปดูนะครับที่มีจำนวนที่มีผลนะครับเนี่ยมีการ swap ครับ ก็นะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ 16,000 2กระเป๋านะฮะอันนี้ 16,000 2ยอดตรงนี้ครับ 162 16,296อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีการนะครับ swap เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ราคานะครับมีการย่อตัวลงนะครับ การย่อตัวลงก็ดีครับใครที่มีโทเค็นน้อยใครที่ต้องการ staking ฝากใครที่ต้องการถือครอง Metfi นะครับก็สามารถที่จะเข้าช้อนซื้อหรือเข้าทำการ staking ฝากเพิ่มในราคาที่ ถูกนะครับแต่เรียกได้ของถูก ได้ของถูกนะครับแต่ได้จำนวนนะครับโท Metfi โทเค็นมากอันนี้คือการย่อลงเพราะทุกครั้งที่มีการย่อลงแสดงว่ามีผู้ที่มีกำไรหรือเขาพอใจในการที่จะ ทำกำไรแล้วเขาทำการขายออกมาทำให้ราคา นะครับ Metfi โทเค็นนั้นก็ย่อตัวลงนะครับแต่นะครับช่วงนี้ก็โหอย่างที่นะครับเราได้วิเคราะห์กันนะครับจากกราฟจากอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ แรงนะครับแรงซื้อนะครับแรงซื้อของ Metfi โทเค็นซึ่งเป็นระบบ ที่ไม่ได้ปั่นนะไม่มีการปั่นไม่มีอะไรครับขึ้นแบบออร์แกนิกช่วงนี้แรงซื้อจะมากกว่าแรงขาย นะครับแต่ก็ยังมีการขายเกิดขึ้นเพราะเขาพอใจในกำไรนี่มาดูตรงนี้นิดนึงครับก่อนที่ผมจะจบลงนะครับนี่คือในกรอบสี ฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ กรอบสีฟ้าทั้งหมด อันนี้ผมเข้าไปดูในกระเป๋าต่างๆนะครับ ใน BSC Scan นะครับ แล้วก็เห็นนะครับ มีผู้ถือครองนะฮะเห็นไหมครับ มีผู้ถือครองตั้งแต่ลำดับที่ 10 11 12 13 จนถึง 20 เท่าไหร่25เลยครับ25ก็มีผู้ถือครองเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ที่ถืออยู่นะอันนี้17,000 14,000 16,000 6,000 4,000 4,000 ฝ่า 3,000 ฝ่าเนี่ยอันนี้คือผู้ถือครองที่เขาถือครองไว้ นะครับ แล้วเขา พร้อมเขาพอใจ เมื่อไหร่เขาก็ สามารถนำไป แลกขายนะครับ swap ใน Pancake Swap หรือ โอนนะครับไปวางขายใน กระดานซื้อขายนะครับของ Gate.io ของ Maxi นะครับเพิ่งมี 2 กระดาน ตัวนี้ก็สามารถที่จะนะตัวนี้ก็แต่ดูแล้วนะครับไม่เยอะครับ ยอดนี้เพราะแล้วโอกาสขายพร้อมกันมันก็เป็นไปได้ยากครับ เพราะเขาไม่รู้จักกัน เขาไม่ได้มานัดแนะกันครับ ก็ต่างคนต่างพอใจก็สามารถที่จะไปวางขายได้ก็ดูแล้วไม่น่าจะส่งผลให้ราคาย่อตัวลงได้ รวมถึงหน้านี้อีกหน้าครับเนี่ยครับในกรอบสีดำนะครับในกรอบสีดำเห็นไหมครับตัวนี้ก็เนี่ยครับประมาณ 1,700 พันฝ่าๆนั่นเลยครับผมเลย save ให้ดูครับว่าเนี่ยมีประมาณเนี้ยครับมีประมาณเนี้ย700นะครับ700กว่าฝ่าหลักร้อยหลักพันนะครับตอนนี้คือผู้ที่ถือครอง นะครับที่สามารถ พอใจก็เอาไปขายได้เลย ไม่ต้อง unstake แต่พวกที่ถือครองเหล่านี้เขาไม่ได้ รับกำไร APY จาก Metfi DAO เขาถือครอง นะครับ แล้วก็พอใจนะครับเขาก็นำไปวางขายได้เลย แต่เขาไม่ได้รับกำไร APY ทุกๆ 12 ชั่วโมงจาก Metfi DAO นะครับ อันนี้คืออีกนะครับข้อมูลหนึ่งที่เราจะต้องรู้และเข้าใจ บางคนเอาอยากจะเก็งเมื่อไหร่เนาะราคาจะย่อลงมาจะได้เข้าช้อนซื้อ ดูจากรูปการแบบนี้แล้วนะครับ ดูจากการถือครอง นะครับ ดูจากการถือครองเนี่ยครับสองกรอบเนี่ย ผมว่าราคาจะย่อ ก็ยากครับที่จะย่อก็แป๊บเดียวก็ขึ้นไปใหม่ครับ เพราะสมาชิกที่เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับ ราคาจะค่อยๆไต่ขึ้นไป แต่ถามว่ามีย่อไหมมีครับ แต่ย่อไม่เยอะครับ ยกเว้นแต่ เจ้าของ NFT หรือธนาคารเสมือนจริง ที่เขาถือครองไว้ ระดับสูงนะครับ ที่เขาฝากไว้ด้วย ถือครอง NFT ระดับสูงด้วย แล้วเขาฝากไว้ด้วย เขา unstake ออกมา แล้วเขานำมาวางขาย อันนั้นอาจจะต่างหาก นะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นมีนะครับ ว่าจะมีการ unstake อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ถ้า unstake แล้วมาถือครองไว้ในกระเป๋า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้า unstake แล้วเอาไปแลกเปลี่ยนหรือเอาไปวางขายเลย ก็เป็นเราก็จะไม่เห็นในกระเป๋าเหล่านี้เขาก็จะวางขายไปได้เลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับกระดานซื้อขายบน Gate.io แล้วก็ MEXC นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการซื้อขาย แต่นี่เราเห็นในนะครับระบบบล็อกเชนนะครับที่ผ่าน BscScan BscScan ให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโอเค วันนี้ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่นะครับ ลงทุนกับ Metfi_DAO ไปแล้ว บางทีก็อาจจะวิตก เอ๊ะราคาทำไมตกลง มันเป็นเพราะอะไร มันจะขาดทุนไหม จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลครับ เพราะลงทุนกับ Metfi ซึ่งเป็นเว็บที ลงทุนแล้วเข้าใจก็ทำให้เราสบายใจ หรือใครอยากจะเก็งหาจังหวะเข้า ราคาถูกก็ให้เข้าใจว่าเนี่ยจะมีประมาณนี้อย่างที่ผมอธิบายมาเบื้องต้นนะครับ จะมีโอกาสย่อไหมณช่วงนี้ผมมองว่าย่อยากครับ ย่อก็ย่อไม่เยอะ ราคาจะตกลงมาเยอะๆ ยากครับ ถ้าไม่มีการ unstake ของ NFT ตัวใหญ่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนสมาชิก ชุมชน Metfi_DAO ของพวกเรานะครับ ทั้งคนที่เป็นแล้วหรือคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษานะครับ Metfi_DAO เป็นเว็บที Metaverse NFT เป็นเจ้าของธนาคารเสมือนจริง นะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธนาคารที่เป็นเสมือนจริงได้นะครับ ผลิตเงินได้ทุกวันยังไงก็รวยครับ รวยนะครับ น้อยรวยมากอยู่ที่ความเข้าใจ อยู่ที่ความกล้า อยู่ที่ความเข้าใจนะครับ ความรู้ความเข้าใจ รู้มากเข้าใจมากก็จะทำผลลัพธ์กับ Metfi_DAO ได้เยอะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่ได้มาชี้แนะให้ท่านมาลงทุนใดๆ ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยง ท่านต้องศึกษาและเข้าใจ นะครับ ให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันที่คลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ